สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับมังกือสมาริกิแกงข้าว เราจะมาจับแหนมให้ไก่
แหนแดงนี่เป็นอาหารโปรดประโยชน์เยอะสำหรับน้องไก่เด้อเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีโปรตีนสูง แล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ เพราะฉะนั้นนางก็เลยเลือกแหนแดงมาปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนในการที่จะเลี้ยงไก่ไข่ของเฮา ส่วนผสมในการให้อาหารน้องไก่อยู่สวนนี่ก็สิใช้แหนแดง 50% แล้วก็สิเป็นหัวอาหารบวกรำข้าวบวกอาหารอื่นๆ นี่ประมาณเคิ่งหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ก็สิซ่อยลดต้นทุนไปได้อีกเยอะทีเดียว ปกติแล้วไก่เขาจะกินอาหารประมาณ 1 ขีดต่อโตต่อมื้อเนาะเพื่อนๆ นางเลี้ยงไก่ไว้ 10 โต มื้อหนึ่งถ้าเฮาใช้อาหารสำหรับน้องไก่ ถ้าเฮาซื้อหัวอาหารก็สิใช้หัวอาหารประมาณมื้อละกิโล หัวอาหารที่ซื้อมาเนี่ยกระสอบละ 540 บาท 30 กิโล ก็สิใช้ได้อยู่เดือนหนึ่ง ค่าหัวอาหารไก่ก็สิตกประมาณมื้อละ 18 บาท ถ้าสมมุติว่าไก่เฮาไข่ออกมาทุกโตทุกมื้อเนาะ มื้อหนึ่งไข่ออกมา 10 ฟอง ตีซะว่าฟองละ 3 บาท มื้อหนึ่งก็สิได้ 30 บาท หักลบต้นทุน มื้อละ 18 บาท ก็จะเหลือกำไรอยู่ 12 บาท แต่ถ้าเฮาใช้แหนแดงมาเป็นส่วนผสมของหัวอาหารให้ไก่ เฮาก็จะลดต้นทุนได้เคิ่งหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าเฮาจะได้กำไรมื้อละ 21 บาท โอ้ เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าเลยเพื่อนๆ คำนวณต้นทุนกำไรให้เห็นชัดเจนแล้ว บาดนี้เฮามาเบิ่งว่าน้องไก่ของเฮาจะชอบกินแหนแดงบ่ ตามมาเลยจ้า พอแต่เปิดประตูออกเท่านั้นล่ะ น้องไก่เฮามาออกันอยู่หน้าประตูกันเลยทีเดียว สงสัยจะหิวแล้ว ได้เวลาให้อาหารของน้องไก่เฮาแล้ว เฮาก็นำอาหารที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะ มาเทลงให้น้องไก่เฮาได้กินอย่างทั่วถึงกันทุกตัว พอแต่เทอาหารลงเท่านั้นล่ะ น้องไก่ก็พากันมารุมกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อยกันเลยทีเดียว อยู่สวนนี่ก็สิให้อาหารน้องไก่มื้อละสองเทื่อ ก็คืออาหารเช้ากับอาหารแลง นางเคยเบิ่งคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่ เพิ่นว่าถ้าให้อาหารเขาหลายจนเกินไป ไก่เฮาจะอ้วน แล้วเขาจะบ่ออกไข่ให้เฮาได้กิน แต่ถ้าเฮาให้อาหารเขาน้อยเกินไป เขาก็จะบ่ออกไข่ให้เฮากินเช่นกัน เพราะฉะนั้นเฮาต้องให้อาหารอย่างเหมาะสม แล้วก็คอยดูแลน้ำ บ่ให้ขาดน้ำ นางซื้อไก่สาวพร้อมไข่มาเลี้ยงได้ 2 อาทิตย์แล้ว นางก็ให้อาหารเขา แล้วก็คอยที่จะลุ้นว่ามื้อใดเขาจะไข่ออกมาให้นางเห็น อาหารที่นางให้น้องไก่แต่ละเทื่อเนี่ย เขาจะกินจนเกือบหมดเลยเด้เพื่อนๆ แหนแดงก็จะยังเหลืออยู่น้อยๆ หัวอาหารก็จะยังอยู่น้อยๆ แสดงว่าน้องไก่เขาก็ชอบกินแหนแดงพอสมควรเนาะเพื่อนๆ ถ้าผู้ใดที่อยากลดต้นทุนแนะนำให้เลี้ยงแหนแดงอะซอลล่าไมโครฟิลล่า เป็นอาหารสัตว์จำพวกสัตว์กินพืช บ่ว่าจะเป็นหมู ไก่ แพะ แกะ เป็ด งัว ควาย หรือว่าจิ้งหรีดก็สามารถที่จะเอาแหนแดงไปให้เขากินได้เพื่อนๆ เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ได้ดีทีเดียว เพื่อนๆ สินำวิธีของนางไปใช้ก็ได้ แล้วได้ผลจั่งใดอย่าลืมมาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้า